สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมอัปเดตพ่อพันธุ์นะครับผมมาติดตามนะครับอีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับที่ SG Breeding Service นะครับพี่น้องหรือ SBS เนี่ยแหละครับพี่น้องนะครับตัวย่อนะครับก็ถือว่าเป็นศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานนะครับพี่น้องของ SG ครับพี่น้องนะครับก็ยังอยู่กับ หมอกบครับพี่น้องนะครับก็เป็นผู้ดูแลศูนย์ลีดนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับหมอกบจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอกบด้วยค่ะ เป็นผู้จัดการSG Breeding Service หรือว่า SBS นะคะ ศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐาน SG Breeding Service ค่ะ
ครับผม
มื้อนี้กะสิพามาแนะนำพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวที่FC หลายท่านผ่านหูผ่านตามาแล้วนะคะ แต่มื้อนี้ว่า ได้น้ำเชื้อนะครับได้น้ำเชื้อมา
ครับผม
แต่ว่ายังอยู่ในสถานะก็คือคัดล็อตให้กับท่านที่จองก่อนเนาะเพราะว่า
ครับผม
น้ำเชื้อได้ประท่านได้หลาย แต่ว่าถือว่าวันนี้ก็มีน้ำเชื้อให้ได้สัมผัสกันแล้วนะคะ
ครับผม
ก็คือตัวนั้นก็คือเป็นวัวบราห์มันเทาชื่อว่าเจ้า H Black Hawk Manso นะคะ 136/9 นะฮะ
ครับผม เอานะครับผมอย่างที่เห็นอยู่ในคลิปตอนนี้แหละพี่น้องนะครับเจ้า Black Hawk นะครับผมเป็น
ค่ะ
วัวนะครับผมแบรนด์ไหนนะครับผม
แบรนด์ Heritage ค่ะ
Heritage นะครับผม 316
ค่ะ /9 ค่ะ
/9ครับพี่น้องนะครับสายพันธุกรรมของเพิ่นเป็นสายบนเป็น
อายุ สายบนเป็นวัวแมนโซ่ทั้งบนทั้งล่างค่ะ
นะครับ
เป็นแมนโซ่ทั้ง
นะครับผมแมนโซ
ข้างบนเป็นแมดด็อกแมนโซ่นะฮะ H แมดด็อกนะฮะ
เอา นะครับ H Mad Dog นะครับผมสายล่างเขาเป็นตัวไหนนะครับ
ค่ะ สายล่างเป็น Lady H Adeline Manso 55/9 นะฮะ
ครับผมตอนนี้เขาอายุกี่ขวบแล้วครับ
ตอนนี้ แบล็คฮอคนี่อายุ3 ปี 6 เดือนค่ะ
3 ปี 6 เดือน
3 ปี 6 เดือนดูไซส์เลยนะฮะดูความใหญ่นะฮะ
นะครับผม เอานะครับมาอยู่กับเรานี่มีลูกหรือยังครับ
3ปี 6 เดือน ตอนนี้ณวันนี้คือตั้งแต่เขามานี่เขาบ่ท่านได้มีผลงานบ่ท่านได้มีน้ำเชื้อเลย
ครับผมเอา
อัปเดตล่าสุดคือเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะเริ่มได้น้ำเชื้อหลอดแรก45 หลอดนะฮะ
ครับผม45 หลอดแรกออกมาแล้วครับพี่น้อง45หลอดแรกได้ครับพี่น้อง
5หลอด ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาสำหรับท่านที่จองมาก่อนนะครับผม
ค่ะเรียงลำดับตามการจองเลย
เอาก็เรีย งลำดับตามคิวแต่สำหรับท่านที่อยากจะได้น้ำเชื่อนะครั้บเห็นแล้วว่ามัก
<laughs> ค่ะ ต องอดใจรอ ค่ะ
โครงสร้างแบบนี้ชอบสายนะครับผม H m a d Dog Manso นี่แหละครับพี่น้อง
ค่ะแม่นค่ะ
นะครับผมก็รอติดตามน้ำเชื่อนะครับรอต่อไปหรือสั่งจองมาได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ไผมักงัวเท่าถือว่าเป็นเท่าโบสที่ถือว่าบ้านเท่าเอิ่นโบสจัดเลยนะครับหมอกบเนาะนะครับโบสจัดนะครับผม
แม่นค่ะ พริกเม่นนี่ จัดจ้านโบดจัดๆเลยนะฮะ
สูงใหญ่ครับพี่น้องผมว่าส่วนสูงมีถึง155ถึง160ครับพี่น้องนะครับผมว่ามี160ขึ้นแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมจุดเด่นของเขาคือตัวไหนครับ
สำหรับวัวตัวนี้คือเรื่องของกระดูกเลยนะฮะอันดับแรกคือเป็นวัวที่มีกระดูกใหญ่นะฮะกระดูกใหญ่สำหรับแมงวัวที่ลักษณะกระดูกเล็กบางนะฮะ
ครับผม ครับผม
ก็สามารถเอาตัวนี้ไปเติมได้
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเรื่องหนังเป็นวัวที่หนังหนาแห้ง
ครับผม
หนังหนาซาใหญ่นะฮะ
ครับผม
กระดูกดี แล้วก็ความลึกของร่างกายดีมากงัวเทาตามสไตล์วัวเทาเลยนะ
ครับผมก็คือต้นตำรับวัวแดงก็บีดมาจากวัวเทานะครับผมสำหรับผู้มักสายเทาอยาก
ใช่ ค่ะ
จะเอาไปบีดนะครับงัวอยู่ขอกอยู่ฟาร์มมีเทามีแดงได้เบิร์ดครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับใส่แดงออกแดงใส่
ค่ะ
นะครับใส่เทาออกเทาครับพี่น้องนะครับอีกหนึ่งสายเทาจัด
ค่ะ ผู้ใดว่าท่านได้มีงัวโบดก็เอางัวเท่าที่มันเม็ดสีโบดๆแบบนี้เอาไปใส่เพื่อที่จะให้รุ่นลูกออกมาให้เป็นงัวเท่าโบดโชคดีอาจจะเป็นงัวแดงอะไรเพราะว่าวัวสายเนี้ยสไตล์ลักษณะโบดแบบนี้จะชอบมีลูกแพมออกมาเป็นลักษณะเป็นลูกแดง
นะครับสาย ครับผม ครับผม ครับ เอานะครับผม
อาจจะมีต้องรอลุ้นนะฮะ
เขาเป็นเอกลักษณ์นะครับพ่อพันธุ์ที่เอกลักษณ์นะครับผมก็คือในเรื่องของนะครับไข่ครับพี่น้องสังเกตเบิ้งนะครับไข่ 2ใบ
ไข่ดำขึ้นไปเลย
นะครับดำครับปลายหุ่มลึงนะครับผมกับองศาลึงก็ดีครับพี่น้อง
แมนค่ะ
ครับองศา 45 องศาสวยๆเลยนะครับอันนี้เอกลักษณ์การเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีครับพี่น้องนะครับในการทรงสายพันธุกรรมเบิ้งถ่ายเพิ่นจักหน่อยนะครับผมใครอยากได้นะครับผมหลังยาวๆนะครับถ่ายกว้างๆนี่ครับ สายเท่าโบตัวนี้นะครับผมคอขาก็ดีครับพี่น้องสำหรับหลายท่านว่ามีงัวที่คอขาบดีเอาตัวนี้ไปปรับได้ครับพี่น้ององศาขาคอขาก็ดีนะครับเอาที่นี่หมอกบบอกในส่วนของราคาน้ำเชื่อจังน้อยนะครับถ้าสนใจอยากจะจับจองเป็นเจ้าของ
ค่ะ
เอาไว้ถ่าไปบีดงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับผมชุดขายยังไงครับผม
ตอนนี้ราคาเปิดจำหน่ายอยู่ที่ราคาหลอดละ300 บาทหนึ่งชุด12 หลอด 3,000 บาทเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
เป็นชุดละ 3,000 บาท12
เอา นะครับ
หลอด
เอาจับจองมาได้นะครับคิวยาวบ่ครับหมอกบตอนนี้ช่วงนี้พ่อพันธุ์ตัวนี้
ค่ะ ณปัจจุบันนี้ก็คือคิดว่าไม่น่าจะเกิน3 เดือนน่าจะเคลียร์ยอดได้
ครับผม
ค่ะถ้าเขายังให้น้ำเชื่อสม่ำเสมออยู่นะฮะ
เอานะครับ หมอผสมที่เบิ้งคลิปแล้วหรือเกษตรกรที่มีถังน้ำเชื่อครับพี่น้องถ้าใครบ่มีถังก็ เอาไปฝากหมอที่เฮาใส่บริการประจำไว้ได้ครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
เมื่องัวเฮาเป็นสัตว์แล้วก็พร้อมที่จะผสมนะครับ ก็ได้น้ำเชื่อเจ้านี้ไป standby ไว้เรียบร้อยนะครับไปเตรียมไว้แล้วนะครับเป็นน้ำเชื่อร่วมเพศนะครับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับแยกเพศก็คงจะล่อช่วง ก็ใกล้ๆปลายปีเนาะนะครับผมเพราะว่าในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องศูนย์รีดน้ำเชื่อครับพี่น้องที่จะเกิดขึ้นนะครับเป็นเทคโนโลยีแยกเพศ
แม่นค่ะประมาณปลายปี ค่ะ
จากอเมริกาเลยครับพี่น้องนะครับผม 93% นะครับผมเทคโนโลยีตัวเดียวกันที่ผลิตน้ำเชื่อที่อเมริกาครับพี่น้อง จะนะครับผมมาประจำการอยู่ที่ SBS นะครับผม SG Breeding Service ครับพี่น้อง
ค่ะ เป็นโปรเจกต์ต่อไป
ช่วง หลังเดือนตุลาเป็นต้นไปครับเป็นหาปลายปีสิมีน้ำเชื่อแยกเพศของพ่อพันธุ์แต่ละโตของ
ค่ะ
SG ติดตามเรื่อยๆครับพี่น้อง ไผบอกว่าน้ำเชื่อจากอเมริการาคาอาจจะ นำเข้ามากกับราคาอาจจะหนักกระเป๋าเนี่ยนะครับผมที่
ค่ะ
SG กับประมาณช่วงปลายปีล่อใส่ได้เลยครับพี่น้องเทคโนโลยีแยกเพศ 93% พ่อพันธุ์เรานี่พี่น้องสิได้ คุณภาพน้ำเชื้อแยกเพศนะครับในราคาที่นะครับบ่ได้สูงหลายจับต้องได้แน่นอนเนาะหมอกบเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับผม
ผลิตที่ประเทศไทย
ลองติดตามข่าวเรื่อยๆผมบาวาที่กสิมาเป็นสื่อกลางนะใครพี่น้องเฮานะครับได้รับทราบข่าวสารเรื่อยๆครับพี่น้องสำหรับพอนี่ก็ฝากไว้นะครับผมชื่อของเขาคือ
Black Hawk ค่ะ
แบล็คฮอคครับพี่น้อง
ชื่อเต็มชื่อว่า H Black Hawk Manso 316/9
เอานะครับผมโทรมาเลยครับพี่น้องนะครับผมสนใจน้ำเชื้อนะครับสั่งจองมาได้น้ำเชื้อส่งถึงหน้าบ้านนะครับผมบ่ต้องกังวลมีรถบริการวิ่งส่งน้ำเชื้อนะครับผมจาก SBS SG Breeding Service แน่นอนนะครับจับจองมาได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดนะครับติดต่อน้ำเชื้อ
สำหรับ ท่านที่ชมคลิปอยู่นะคะสามารถโทรมาที่เบอร์ออฟฟิศได้เลยค่ะ 0802571359 นะคะ
ครับ ครับผม ครับผมเอานะครับผมทางไลน์แอดละครับผม
สามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีช่องทางของ
ครับผม
Facebook นะคะ
ครับ
ท่านใดที่เล่น Facebook ก็สามารถพิมพ์คำว่า SG Breeding Service นะคะเป็นเพจของศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐาน SG Breeding Service ของเราแล้วก็มีแอดมินตอบอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เอา ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ใต้คลิปนี้แหละพี่น้อง
ค่ะ
นะครับผมไผ่ลงมาท่านกับเบิ้งหลายๆรอบนะครับผมเอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตพ่อพันธุ์ไผ่สอบสายงวดเท่าครับพี่น้องนะครับผมเห็นตัวจริงกันแล้วเจ้านะครับแบล็คฮอคครับพี่น้องนี่แหละตัวเป็นๆในกล้องนี่พี่น้องตัวจริงบ่มีจกตาครับพี่น้องนะครับผมถือว่านะครับตรงปกแน่นอนนะครับผมไม่มีการตกแต่งใดทั้งสิ้นนี่คือตัวจริงของเพิ่นเลยนะครับเอาไว้ปรับปรุงแม่พันธุ์บ้านเฮานะครับผมบ่ว่าจะเป็นลูกผสมหรือเลือดร้อยครับพี่น้องนะครับพันธุกรรมดีๆเป็นงัวนำเข้ามาจากอเมริกาเด้อพี่น้องนะครับเกรดพันธุกรรมระดับโลกแน่นอนครับพี่น้องนะครับแมดด็อกนะครับผม
ค่ะ Black Hawk Manso
แมดด็อกแมนโซ่เนาะนะครับผมอ่ะจากลาพี่น้องประจำนี้แหละครับผม
ค่ะ
นะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมู่พวกเพื่อนฝูงวงการงูเห่าได้เห็นน้ำการพ่อพันธุ์ดีๆนำเข้ามาสู่บ้านเฮาจากลาพี่น้องมาสู่นี้ครับผมสวัสดีครับ